พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกล่งเหงนะครับ
ปั่นโป เลงหงครับผม
จะมาแนะนำร้านอร่อยแล้วก็โปรดีๆเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลยครับเกร 89 Casual Bistro and Bar นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 ครับนิก
ครับผม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเรามี 2 โปรไปเลยนะครับ โปรที่ 1 ครับ เมื่อสั่งเมนูทาเกทาเล่นะครับ Black Truffle ฟรีทันทีครับ สลัด rocket มูลค่า 199 บาทโปรที่
ครับ
2 เมื่อสั่งแกงส้มปลากระพงนะครับรับฟรีทันทีผัดผักรวมมูลค่า 119 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มิถุนายน 2566 ครับผม
ร้าน K89 Casual Bistro and Bar ครับ เป็นอาหารใต้ดั้งเดิมนะครับรสมือแม่ที่เต็มไปด้วยความจัดจ้าน ถึงพริกถึงขิง เครื่องแกงตำมืออีกด้วยนะฮะ กับเมนูอาหารยุโรปจากเชฟผู้มากประสบการณ์อีกด้วยนะครับ มาเริ่มต้นความฟินกันที่ทาเกทะเล่ Black Truffle ครับ ที่ทางร้านเนี่ยทำเส้นสดๆ ใช้แป้งอย่างดี เหนียวหนึบและทัฟเฟิลข้าวสตูนั่นเองนะฮะ เมนูขึ้นชื่อจากสงขลาครับ กับการตุ๋นหมูไก่เครื่องในด้วยน้ำหางกะทินะครับ กับเครื่องยาจีนสูตรลับเฉพาะทานคู่กับหมูกรอบนัวไปอีกครับ ข้าวมันแกงไก่อาหารเช้าพื้นบ้านของชาวสงขลาแกงไก่ครับ มีความหอมอบอวลไปด้วยพริกแกงใต้ครับ ทานคู่กับกุ้งหวาน น้ำพริกมะขาม แล้วลงตัวสุดๆเลยครับ แกงส้มกับปลากระพงไซส์ยักษ์ส่งตรงจากท้องทะเลไทย และเครื่องแกงตำมืออีกด้วยฟินสุดๆไปเลยครับ โรตีแกงมัสมั่นครับสเต็กครับที่มีทั้งหมู เนื้อปลาแต่ทีเด็ดเลยนะคะสเต็กเนื้อ tenderloin นั่นเอง เนื้อสันในเกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากออสเตรเลีย ทานคู่กับซอสสูตรเด็ด และมันบดครับ rocket sausage ที่ทางร้านแนะนำให้ทานคู่กับ burrata mix salad เพื่อเพิ่มความฟินแบบ double ไปเลย บักกุเต สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล และปิดท้ายด้วยของหวานทำให้มื้อนี้ลงตัวสุดๆ
ไปอุดหนุนกันครับ ร้านเกร 89 Casual Bistro and Bar พุทธมณฑลสาย 3 ครับโปรโมชั่นมี
ครับ
2 โปรนะครับ โปรแรกเมื่อสั่งเมนูทาเกทาเล่ Black Truffle นะครับ ฟรีไปเลยครับ สลัด rocket ครับ มูลค่า 199 บาท โปรที่ 2 เมื่อสั่งเมนูแกงส้มปลากระพง รับฟรีทันที ผัดผักรวมมูลค่า 119 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มิถุนายน 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย